กราบสวัสดีค่ะนาบนค่ะ
สวัสดีค่ะน้าบน
ค่ะมันนี้ก็มาถามนาบนเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของนาบนเพิ่นสิให้แนวทางแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ กับความฝันของนาบนค่ะ ฝันมาจังไดนาบนฝันดี
ฝันว่าไปหาแหย่ไข่เบ็ดนี่แหละไปพ้อกบนี่ว่ะกบอยู่ในหูเดียวกันน่ะสามตัวก็เลยจับบัดนี้จับมาจับใส่มาใส่ถุงแยงมันก็เต้นออกไปตัวหนึ่งเหลือสองตัวแล้วกบอยู่สองตัวมีตัวใหญ่มันเลยพายไปนำทางจักใครเราผู้ถามถือแล้วก็ซื้อสักกบมันรู้สึกกบสองตัวโอ้ยมาเสียไปออมกินอยู่เอ้ยค่อยซื้อซะเพิ่นว่าก็สิให้ตัวละ50 บาทเพิ่นว่า
ให้ตัวละ50
เออห่วยโอ้ยมันแพงโพดว่าตัวละ50อ่ะก็สองตัวนี่90 บาทเลยว่า แล้วก็เอาเงินมาให้90 บาท แล้วก็ตัวก็เลยโอ้ยยังอีก2 บาทว่าซั่นแล้วก็เอามาให้อีก2 บาท ก็เป็น 92ที่แรกให้90บาทก็มาให้อีก2เป็น92
อืม
บาทก็เลยมาบัดนี้มาเทือนมาเทือนบัดนี้ก็จังดังไฟที่หนึ่งเขามาบัดนี้ถุงกบกบสองตัวมันยังห้อยอยู่เฮือนอยู่เอ้าเขาแล้วซื้อกบแล้วคือบ่เอาไปกบไปนำว่าแช่ไปส่งเราก็บ่เห็นก็เลยเมื่อขึ้นมาฝันตัวนี้หามึงรับอีกฝันอีกฝันเห็นกบถุงตัวเก่ายังห้อยอยู่ในถุงอยู่
ฝันแต่เรื่องเก่าๆซ้ำๆ
อืม อืมฝันแต่เรื่องอันกบเนี่ย
ค่ะ
โอ้เนี่ยเด็กกูได้ตึกเงินได้ตึกกบตัวนี้วะ
ค่ะ
เลยดังไฟขึ้นเฮ็ดว่าสิปิ้งกบให้กินดังไฟขึ้นแล้วก็โอ้ยบ่ทันปิ้งกบว่ะไปซื้อเลขก่อน
ค่ะ
ซื้อแม่มัน92นี่แล้ววะ
ในความฝันก็ได้
เออ
โอ้
ซื้อ92นี่แล้ววะกบก็สองตัวเงินเขาให้92 บาทกบเขาก็บอกไปแล้ว
ค่ะ
ในความฝันนาบนนั่นเห็นกบย่างก็ได้ตีใส่เลข
กบก็ยัง เออตีสิเลขก็เลย
ในความฝันตีใส่เลขเลย
ก็เลยจ้างมาสิไปซื้อเลขเลยหูเมื่อขึ้นโอ้ยห่ามัน
ค่ะ อืม เนาะ
ก็คือว่านาบนฝันสุกเนาะ
ฝันดีเดะนี่เนาะ
ฝันดีอยู่นะขายกบไปเขาเขาก็บ่เอา
ฝันดี
ค่ะ ได้เงินมาอีก
ได้เงินมาอีก
ค่ะ
แม่นผีบ่นาบน
จักบ่เห็นหมู่จักเขาเลย
บ่รู้จักเขา
บ่จักละบาดนี้ก็มาฮัดมาหายหนี้เลย
เออจักหนีไปไสกบก็บ่เอาก็ยังว่า
ค่ะ
เอาไป
แถมเงินมาให้อีก2 บาทอีกยังว่า
อื
ว่า
เจ้า
ม
ขายกบ90เนาะ
อืม
จกมาให้อีก2 บาท
เออว่ามันสิย้านมันเสียอยู่ถุงเสียย้านมันเสียว่ะ
ค่ะ โอ
ย้านมัน้เสียเลยเอาไปนำกันซะ
บาดนี้ตัวเลขนี่น้าบนจะเอาเป็น92เลยบ่
ก็เอา92
เลขสองโต92 สามโตเด้น้าบน
สามตัวก็สิเจ็ดบ่792นี่
792โอ้ค่ะๆ
ตีง่ายๆเด้เพิ่นบ่ตียากเด้
เจ็ดนี่ละบนแล้วมันก็
792
จับนี่จับกบ
โอ้ค่ะคันสองโตก็ตัดเป็น92เลยเนาะ
จับกบ
ตึงแล้วตัวก็ตัดไป92ไปเลย
ค่ะ ก็ถือว่าฝันดีเดะเนาะแต่ว่าผู้ชายผู้ที่ถามซื้อกบนำน้าบนนั่นน้าบนบ่จักเพิ่น
เออบ่จักแล้วก็บ่จักกบไปส่งจักแกไปส่งไสบัด
ค่ะแล้วก็บ่แม่นคนแถวบ้านแถวเรือน
เอ อเขาถามซื้ออยู่ต่างชาติ
ค่ะ ก็แสดงว่าอาจจะเป็นผีเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่จักเนาะ
เป็น
มันบ่จักเพิ่นอยู่ว่า
ก็ถ้าแม่นคนซื้อก็จะเอากบไปนำเนาะ
เออ
ค่ะอันนี้กบก็บ่เอาไปจกให้แต่เงิน
กบบ่ไป เอาแต่เงินให้แล้วก็หนี
ค่ะ
ซื้ออยู่กลางทางแล้ววันนี้ละบนนั่นก็แยกกันออก
เออก็มาเฮือน
มาเฮือนมาเห็นกบอีก
เออมาเฮือนบัดกระดังไฟงอกขึ้นมาได้เห็นกบ
อื
เลือกเขามาห้อยไว้บ่แล้วเฒ่าแล้วเอาห้อยไว้มาห้อยไว้
ม โอ้แนวนี้ฝันดีได้เทิงกบได้เทิงเงิน
กบเลย
แถมในความฝันนั้นว่าสิไปซื้อเลข92อีกต่างหาก
อือแถมมาสิไปซื้อ
ฮ้วย สามเด้งพู้นเดะเนาะป้าบนเนาะ
ค่ะ
กบก็ได้เงินก็ได้
หากบ่ทันได้ซื้อก็เลยหูเมื่อขึ้นก่อนนี่
เลขก็ได้อีกต่างหากเนาะโอ้ค่ะ
ค่ะ 50นี่นะบนนี่ว่าขาย 50บ่
บ่ เอา
แต่ว่าน้าบนนี่บ่มัก50
อืม มัก92
มัก92หลายกว่าแต่ว่าคัน
อืม
FC มักก็บ่เป็นหยังเนาะก็เอาได้เนาะ50
อืม
ค่ะค่ะ 50
เนาะเพราะว่าในความฝันนั้นเว้าอยู่ว่า50เนาะ แต่ว่าตัวเลขที่น้าบนเพิ่นมักเลยนั่นก็คือ
ค่ะ
92
92เนาะน้าบนเนาะสามตัวก็792
ค่ะ
อืม792
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของนบนมีหยังเพิ่มเติมบ่นบน
บ่
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันของนบนเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนบนค่ะ
ขอบคุณค่ะน้าบน ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้าบนเนาะค่ะเนาะ792ค่ะฝันว่า ได้กบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมีผู้เฒ่ามาถามซื้อกบค่ะเลยตีตัวเลขให้792เนาะกันไว้50เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ซ้ำว่ามีที่ไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ